โรเบิร์ตไปเราอะ
ใช่ครับ
โรเบิร์ตสายควันนะ
ถูกต้องนาทีนี้ต้องผมเลย
งั้นไปโรงพัก
พี่เคยไปออกไปไงเคยไปออกที่บีเอาไปไง
เคยไปไปแล้ว
เป็นไง
ถ้าผู้หญิงเขาไม่เลือกเขาจะดับไฟทีละดวง
ใช่ไหมนี่ไปไงวันนั้น
พอเห็นหน้าพี่ไม่ดับทีละดวง
มันดับยังไง
ดับทั้งสตู
เช็คร่างกายทุกเดือนว่าเรา
ทุกเดือนครับ
มีสารอะไรอยู่ในตัวไหม
ไม่มีครับ
เคยสูบอะไรหนักๆเข้าไปไหม
ไม่เคย
บุหรี่ติดไหมเนี่ย
มึงจับกูเหอะ
แล้วทุกคนต้องบอกเลยนะว่าใครท้องหรือว่าใครมีครูบาอาจารย์มีของอย่าได้ทดสอบอย่าได้ลอง
อ้าวคนมีของเข้ามาไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อครับผมขอโทษครับ
เดี๋ยว คนมีของคือคนมีครูบาอาจารย์
นี่ขนาดคุณแค่ในศาลในบ้านคุณยังไปทำแบบนี้ ในซอยคุณทำแบบนี้ ต่อไปศาลเจ้าพ่อเสือศาลแม่ไซศาลโน่นศาลนี่คุณไม่ไปทำอีกเหรอมันจะทำให้ศาล
ส่วนไอ้น้องเนี่ยหน้าตาเองเนี่ยมันอ่อนต่อโลกนะครับ กลับบ้านซะกลับไปกินนม
ครับ
แล้วเข้านอนไป
คุณแม่ผมก็บอกเงี้ยครับ พรุ่งนี้ผมมีเรียนซัมเมอร์เช้าด้วยครับผมขอบคุณคุณตำรวจมากนะ
ไป
ไป
โทรศัพท์ครับนาย
ดี ฮัลโหล อ้าวไม่เห็นมีใครเลย
แม่ผมบอกนายว่าเนี่ยโทรศัพท์โตจนป่านนี้ไม่รู้จักเลยครับ
เอาเข้าแล้ว
อยู่กับที่นะครับอยู่กับที่ครับนี่เมากันเละเทะไปหมดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะป.1เรียกป.2
ป.2ไม่อยู่ ตอนนี้ป.2ขึ้นป.3ไปแล้ว ออกไปสั่งเลยดีกว่าครับนายวันนี้เหลือเพียบยังไม่ได้ออกสักใบ
เขียนใบสั่งให้เขาเลย
จบ มี2ซิงเกิลด้วยกันนะ ซิงเกิลแรกก็ไฟลอยคอยรักนะฮะ ซิงเกิลที่2ก็ <coughs> ช้ำหนักนะฮะเมื่อรักจากฟอยนะครับผม ฟอยนี้ของพี่นำมาฝากเธออย่ามัวแต่เพ้อให้คนอื่นลอกฟอยนิดหนึ่งนะทีแรกไม่ได้เป็นกำนันหรอกไปเดินห้างกันเลยไม่เป็น
ไปเดินห้างได้เป็นกำนันได้ไงอ่ะ
เขาให้บัตรกำนันมา ผมตอนนี้ก็ หันมาทำธุรกิจด้วย
ธุรกิจทำอะไรครับคุณเบิร์ต
ทำอะไรครับ
ขายอุปกรณ์รถยนต์นะอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์
อ๋อขายพวงมาลัย
ครับ
ก็จะตีอย่างนี้ อันนี้คือตีอันนี้เต็มใบแต่ถ้าเอาอาวุโสกับเราเราตีให้เกียรติเขาตีครึ่งใบพอ
ตีเต็มๆเลยไม่ต้องให้กงให้เกียรติกูไม่ได้มีเกียรติอะไรนักหนานะ